เดี๋ยวพี่เอาขึ้นเพจนั่นนะเนาะเดี๋ยว เอา ไปเลยคืนนี้ก็จะได้ออกไปเลย
อ้อยหน้าอ้อยมีคนนั่งหรือเปล่า
เราไม่ควรมายืนอยู่ตรงนี้เลยนะ ได้ไหมถ้าได้
แล้วคืนนี้นั่งดื่มได้เลยป่ะ
อาจจะต้องปิดตาข้างหนึ่งนะ
รอประกาศก่อน เดี๋ยวเขากลับไปทำประกาศ
ถ้ามีคนเปิดแล้วตำรวจก็จะมาจับในคืนนี้
จับดิยังไม่ได้อนุญาตเลย
ใจร้ายขนาดนั้นหรอ เดี๋ยวจะเอาขนาดนี้เลย เดี๋ยวคลัสเตอร์จากอะไรนะกินเหล้าร่วมแก้วเดียวกัน มาอีกก็เป็นอีกหัวอีกนะ ใช่ไหมเหล้าแก้วเดียวกัน แล้วก็ยังต้องถือว่ามันติดกันเพราะว่ามันไม่ได้เป็นเพราะพรกมันติดเพราะว่าเป็นพฤติกรรมนั้นถ้าเรารอแต่เขาสั่งมา มันก็ติดอีกก่อนต้องติดอะไรเนี่ยมันจะยุ่ง
ก็การประชุมศบควันนี้ก็มีอยู่หลายวาระด้วยกันนะครับเพื่อทราบเพื่อพิจารณาให้ความเห็นชอบ ที่จะมีสาระสำคัญก็คือเกี่ยวกับเรื่องการปรับสีของจังหวัดต่างๆนะครับมีการผ่อนคลายมีการ ลดระดับลงไปอยู่ในขั้นปลอดภัยสีเขียวมากขึ้นนะที่เป็นสีแดงมีอยู่จังหวัดเดียวสมุทรสาครนะฮะอันนี้เดี๋ยวฟังละเอียดจากทางโฆษกอีกครั้งหนึ่งนะครับในรายละเอียดอีกครั้งหนึ่งด้วยนอกนั้นเป็นมาตรการผ่อนคลายในเรื่องของการแข่งขันกีฬาเจ็ตสกีนะซึ่งอันนี้ก็เนื่องจากว่าต่างประเทศก็ไว้ใจ ในการที่ประเทศไทยได้จัดการแข่งขันแบดมินตันเป็นที่เรียบร้อยนะหลายอย่างก็จะตามมาตามลำดับไปแหละมันจะได้ช่วยเรื่องการท่องเที่ยวบริการอีกด้วย แต่เราก็ตามก็ต้องรักษามาตรการของศบคไปด้วยนะ ถ้าทั้งหมดเข้ามาตรการได้ก็ดำเนินการได้ อีกงานก็คือเรื่องวัคซีนก็ยืนยันชัดเจนว่าวันที่ 24 เดินทางถึงประเทศไทยแน่นะ และเมื่อมาถึงวันนั้นก็ต้องใช้เวลาในการเตรียมการถึง 2-3 วันนะเมื่อพร้อมเมื่อไหร่ก็ฉีดวันนั้นนะผมก็พร้อมจะฉีดโอเคนะฮะ
31 มีนาใช่ไหมคะฮัลโหล อะไรนะเจ็ตสกีหรืออะไรนะเมื่อกี้
คือก็คือกินเหล้าได้
กินเหล้าได้เล่นดนตรีได้ห้ามเต้นรำเปิด 5 ทุ่ม ยกเว้นสาคร
โอเคก็ตาม